นี่เป็นภาพกลุ่มชาวบ้านในชุมชนโพสีตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังช่วยกันทำข้าวเม่าแบบโบราณซึ่งเป็นกิจวัตรที่ชาวบ้านกลุ่มนี้นัดรวมตัวกันทำเป็นประจำที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำชุมชนโดยชาวบ้านชุมชนโพสีที่ร่วมกันทำข้าวเม่าแบบโบราณได้กล่าวว่าความรู้ในการทำข้าวเม่านี้ได้รับการถ่ายทอดมาจากคนรุ่นปู่ย่าตายายและได้สืบทอดภูมิปัญญาทำเป็นอาชีพจนถึงปัจจุบันซึ่งขั้นตอนในการทำข้าวเม่าเริ่มด้วยนำข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเหนียวไปแช่น้ำเป็นเวลา3คืนจากนั้นก็นำข้าวเปลือกที่แช่น้ำแล้วไปคั่วในหม้อดินเผาเพื่อให้ได้ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์และต้องคนข้าวเปลือกที่คั่วตลอดเวลาใช้เวลาคั่วประมาณ10นาทีสังเกตว่ามีเสียงข้าวเปลือกแตกก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นก็นำมาตำในครกโดยใช้สากไม้เนื้อแข็งขนาดใหญ่โดยตำจนข้าวที่อยู่ในข้าวเปลือกนั้นแบนต่อมาก็นำข้าวไปฝัดและก็ร่อนเอาแกลบออกจากนั้นก็มาเก็บกากที่เหลือออกเพื่อให้ได้ข้าวเม่าที่เป็นลักษณะแบนเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยบางคนก็ทานเป็นข้าวเม่ารสชาติแบบไม่ต้องปรุงแต่งได้เลยและก็หลายคนก็จะนิยมนำมาปรุงรสให้มีความอร่อยน่ารับประทานมากขึ้นโดยการใส่มะพร้าวและก็ใบเตยก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อยของข้าวเม่าได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่ากว่าจะผ่านขั้นตอนการทำออกมาเป็นข้าวเม่าแต่ละขีดนั้นต้องใช้ประสบการณ์ความชำนาญและก็ระยะเวลาในการทำกันพอสมควรเลยทีเดียวโดยข้าวเม่าที่ชาวบ้านกลุ่มชุมชนโพสีทำนี้ก็จะขายในราคากิโลกรัมละ80 บาทส่วนที่นำไปปรุงรสชาติคลุกเคล้าใส่มะพร้าวใส่ใบเตยก็จะขายในราคากล่องละ20 บาทครับ
คือว่าขั้นตอนมันบ่แม่นง่ายๆบ่แม่นว่าเฮ็ด5นาที10นาทีแล้ว
บ
โอ่้
จ้ะ ซั่วสิได้โอ้ย
เออ เริ่มต้นจังไดครับไปเอาอีหยังมาเอาเขาอีหยังมาเฮ็ด
ที่แรกเราก็ไปซื้อข้าวเปลือกจ้า
เอาข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกนี่มันก็มีหลายพันธุ์เนาะ แต่ว่าพันธุ์ข้าวก6นี่กข6นี่ มันสิตำแล้วได้งามกว่าหมู่จ้า
อ๋อก็เฮาก็เลยใส่ข้าว
ก
เหนียวกข 6
จ้าแม่นจ้า
ครับครับเอาซื้อมาแล้วเฮ็ดจังไดต่อครับ
เราก็เอาไปมาไปแช่น้ำจ้า
แต่
เอาไปแช่น้ำ
แช่น้ำไว้จัก3คืนพู้นล่ะจ้า
ก็คือซื้อมาก็เทใส่กะละมังใส่น้ำรด
จ้า
เศร้าเด้อค่ะ
อ๋อ
มาล้างล้าง
เศร้าเด้อค่ะ
ว่าเศร้าว่าเศร้าว่าแม่
ล้าง
เศร้าเศร้าล่างตัวหลายน้ำแล้วก็ลิ้นออกน้ำแน่
เศร้าน้ำ อ๋อเศร้า
อันนั้นแปะๆอันมันเป็นนั่นเนาะมันรีบเนาะตักออกค่ะใส่กระจาดตักออกมือโอ้ยหลายค่ะ
อ๋อ อ๋อก็หมายถึงว่าเศร้าเศร้าหลายๆน้ำ
ค่ะหลาย
นั่นก็หมายถึงว่าห้ามมันฟูนี่ก็เอาออก
เอาออกตักออกมืดเลย
อ๋อ เอาแต่อันเอาเหลือไว้แต่อันจม
แม่น
จ้า
อ๋อ
จ้า
จ้า
ครับครับ
3คืนค่ะ
ที่ไม่จังมือจะขึ้น
3 คืนจ้า
3
3คืนเต็ม
จ้า
จ้า
โอ้คือที่ไม่โดนฮะ
โอ้ยมันบ่อ่อนเด้
<laughs> มันบ่อ่อนล่ะจ้า
อ๋อให้มันอ่อน
อุ้ยบ่อ่อนมันก็
จ้า
อ๋อ
ส่งบ่ได้เด้ค่ะบ่อ่อน
หาบ่อ่อนนี่
บ่
มันสิบ่เป็น
มาตำกับเป็นเม็ดข้าวสารคือเฮามากินไหมค่ะมาหนึ่งไหม
อ๋อครับครับเอ้าหลังจาก หลังจากแช่ไว้3 มื้อ 3 คืนแล้ว
ไปคั่วค่ะบัดนี้
เฮ็ดไหนครับ
ยกไปคั่ว
ยกไปคั่ว
คั่วใส่หม้อดินนะคะนั่นน่ะ
อ๋อ คั่ว เอ้า เฮาคั่วใส่หม้อจังซี่ติ หม้อดินนี่
หม้อดินเด้ค่ะ
อ๋อ
หม้อดิน หม้อดิน
ผมเห็นหม้อดินก็บ่ได้ใหญ่อีหยัง
บ่ค่ะ
ก็แสดงว่าคั่วได้ทีละหน่อยตัวนี้
นั่นแหละ
ทีละถ้วย
ทีละถ้วยค่ะ
ทีละถ้วยน้อย
จ้า
อ๋อ ครับ คั่วนี่ผมเห็นเพิ่นเอาไม้คนๆ นำตลอด
จ้า คน
ไม้คนค่ะ
บ่คนบ่ได้ค่ะ
อ๋อ เป็นหยังครับ
มันก็สิแตกฟุ้งจักๆ ไปละ ทั้งสิไหม้ทั้งสิ
มันสิสุกบ่ทั่วติ คือใด
แม่นจ้า สุกบ่ทั่ว
อ๋อ อ๋อ มันสิมีหม่องไหม้หม่องเฮิมหม่องหยังสิติ เออ
คนขอบแล้วก็ต้องมีกลางพร้อมค่ะ
อ๋อ คนขอบคนกลางไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โดนปานใดครับ
ก็สิดังเปาะ
เห็นบ่ กะเอาล่ะค่ะ 10 นาทีนี่ล่ะค่ะ
10 นาที กะ คำว่ากะนี่เบิ่งจากอีหยังมัน
ปอแปะ
อันมันแตกปอแปะปอแปะ
เอาเลย
อ๋อ แตกปอแปะปอแปะปอแปะนี่แสดงว่าใส่ได้แล้ว
อย่าแตกโดน
ถ้าแตกหลายมันสิลื่นเด้
เป็น
เขาเอิ้นว่ามันแก่
อ๋อ มันสิแก่ เอาพอดำพอดี ค่ะ อ๋อ เริ่มแตกนี่ตักออกเลย
ค่ะ
อ๋อ ครับ เอาออกเลยไปเฮ็ดจังได๋ต่อบัดนี้
ตำค่ะ
นั่นดิ
ลงครกตำเลย
ลงตำเลยเด้ค่ะ บ่ได้แช่ไว้เด้
ลงครกตำ
จ้า ฮ้อนๆ ตำมันฮ้อนเลยเด้
ผมสังเกตว่าการตำของเฮานี่ใช้แรงงานคนเลยเอามือ สาก สากนี่เป็นสากไม้บักใหญ่
โอ้ย นั่นดีค่ะ
ป๊าด
กับอัน คือไม้พายนี่มาค่ะ
เออ
พลิก พลิก
เอาไม้พายพลิก
มันจ้า
โอ้
กะลาย กะลายเด้อ กะลาย
เขาเอิ้นกะลาย
กะลาย
โอ้
สักกะลายค่ะ
สักกะลายค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็เอาสากกระเบือไอ้ไม้บักใหญ่
โอ้ย หนัก
ป๊าด
ต่อยจักโลคือต่อยซ้ำเนี่ยต่อย
จุ๊บปุ๊บ ผู้ตำสิบ่ได้กล้ามบักใหญ่เดียว ออกกำลังกายแต่ละมื้อ
ไข่
ผัวย่านพุ่นละ
ไข่น้อย
โอ้ย
ตำมื้อแรกไข่น้อยไหม
เนี่ย
จ้า
เออ คิด โอ้ สากคือซื้อ 10 โล
จ้า
เออ คือจะว่าออกกำลังกายเนาะ เออ
โอ้ มันบ่ไหวเด้
ตำโดนมาไหนครับ
ตำโดนเนาะ ตำมาจนว่าสังเกตว่ามันจะมีกากอ่อนสินะคะ เขามันแบนน่ะ
อ๋อ
ตำจนเขามันแปรหมดแล้วจ้า
ตำ อ๋อ ตำจนเขามันแปร
จ้า
จ้า นี่
อ๋อ นี่ดิ เป็นแปรจังซี่
จ้า จ้า
นี่แหละค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าไอ้
เพิ่นสิจับเบิ่งค่ะ
ไอ้กากเนี่ยมันก็ออก
ค่ะ
แล้วก็เห็นเขาเป็นแปร
ค่ะ
พอได้มาขวดออกมาแล้วเพิ่นก็สิฟัด
อ๋อ บัดนี้
เอาแกบออกค่ะ ที่แรก
เอาแกบออก
แกบ
ฟัด ฟัด ฟัดเอาแกบน้อยๆ ออก
ก่อนค่ะ จ้ะ พอตำเสร็จแล้วก็มาร่อน
อ๋อ ร่อน ร่อน
ร่อน ร่อน ร่อน
ฟัดพร้อม
เทิงฟัดเทิงร่อน
จ้า
ครับ
เลือกอีกก็ต้องไปฟัด
เพื่อสิให้ได้เป็นอันนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็นแปะๆ ให้ได้แปะๆ
จ้า ให้เหลือแต่แปะ
ครับ ครับ แล้วส่วนไอ้ที่เป็น ไอ้เป็นเขาอีหยัง เป็นแกบเป็นห้ำ
เป็นแกบนี่แหละ
กะสิออกไปกับการฟัดการร่อน
แม่นค่ะ
ปรากฏว่ายังบ่แล้วอีก คือมาเฮ็ดหยังต่ออีก
ก็มาเก็บกากต่อล่ะ
เก็บกากต่ออีก จ้า อันไหนที่เหลือจากการฟัดการร่อนคือออกยังบ่หมด
ค่ะ
ก็มาเก็บกากออก
แม่นจ้า
เอากว่าสิแล้ว เอาจังไหนต่ออีกบาดนี้ เก็บกากแล้ว แล้วหรือยัง
เก็บกากแล้วก็ฟัดอีกรอบนึงเด้
นะ
ฟัดอีกรอบนึงก่อน
ฟัดอีกรอบนึง
ก่อนสิเก็บจ้ะ ก่อนสิเก็บเข้าถุง
ให้ได้แต่ไอ้ข้าวเม่าสั้นดีเลย
จ้ะ
โอ้ ครับ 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 มาตรฐานเลยบาดนี้
จ้ะ
โอ้ย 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 กว่าสิได้ ครับ ครับ ได้แล้วยังบาดนี้ คือจังได๋ เอาไป
การรักษา
บัดนี้พอเก็บกากเรียบร้อยแล้ว ร่อนแล้ว
ครับ
เฮาก็เอาใส่ถุง ถุงใสใหญ่ๆ อะจ้ะ
ครับ
ถุงแบบบ้านเฮาเอิ้นถุงฮ้อนนั่นแหม
ครับ
แล้วก็เอาใส่ถุงใสนั่น พอใส่ถุงใสนั่นแล้วก็จั่งใส่ถุงปุ๋ย
ใส่ถุงปุ๋ยค่ะ ใส่
ปุ๋ยจ้ะ จั่งสิเก็บได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เฮาสิมาส่ง
อ๋อ
มีออเดอร์มาส่งบัดนี้
อ๋อ แต่ว่าไอ้เพิ่มความอร่อยอร่อยความสมบูรณ์นี่คือเฮาต้องไปส่งใส่หยัง
จ้ะ
กะละมังจ้ะ
ใส่กะละมัง โอ้ย กะละมังบักใหญ่เลยเนาะ เออ เอา เออ
ก็มีอันนั้นนั่น คันที่ว่าสิส่งเตย สีธรรมชาติก็เอาน้ำเตยต้มเนาะ เนาะ ต้ม
ครับ
ต้มเรียบร้อย เย็น ให้มันเย็นก่อนนี่ค่ะ
แล้วก็
สีให้มันเย็นก่อน
ผมเห็นขูดมะพร้าวนำ
จ้า
ค่ะ นี่แหละขูดมะพร้าว
อ๋อ ใส่ใบเตย ใส่มะพร้าว
ใส่น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ ครับ
น้ำตาลทราย
อ๋อ
หัวกะทิ
ครับ
เกลือ
ครับ อ๋อ นั่นก็หมายถึงว่าเอามาปรุงมา
จ้ะ แล้วก็สีธรรมชาติ
ครับ เฮ็ดให้แซ่บขึ้น
จ้ะ
อ๋อ แต่ถ้าผู้ใดมากินแบบออริจินอลแบบบ่ใส่อิหยังเลยนี่ก็ได้ติ
ก็ได้ค่ะ
อมเอา
แต่ว่าไอ้นี่มันไอ้ข้าวเก่านี่มันอยากจะแข็งจักหน่อยแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวใหม่เกี่ยวใหม่ๆนี่สุดคู่เลย
ข้าวใหม่
จ้ะ
ก็คือกินแบบนั่นได้เลย
ค่ะ
ข้าวใหม่มาอีกจักรอบแล้วก็ยัง
ข้าวใหม่นี่ฮะ ตำนี่มันออกสีเขียวเลยบ่
แม่นค่ะ มันจะออกเขียวเลยค่ะ
ครับ
ใส่ใบเตยเลย
อ๋อ แต่ช่วงนี้บ่มีข้าวใหม่เนาะ จ้ะ เขาก็เลยตำข้าวเก่า แต่ว่าเดี๋ยวอีกจักเดือนพฤศจิกาธันวานี่ก็สิมีข้าวใหม่ เขาก็เฮ็ดข้าวใหม่
แม่นค่ะ
โอ้
ใหม่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ข้าวดอเฮ็ดบ่ได้เดิค่ะ
คือมีเฮ็ดยากปานนี้หลายขั้นตอนปานนี้คือเฮ็ดเป็น
โอ้ย
พ่อแม่เดียวค่ะ
อ๋อ พ่อแม่พาเฮ็ด
จ้า
บ่แม่นตั้งรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดพุ้นติ
โอ้ย ไปหมดแล้วเนาะ ไปเรากำลังล้างอยู่
สรุปแล้วนี่ก็ใช้เวลาเฮ็ดเนี่ย กว่าสิได้แต่ละกำ แต่ละ 5 บาท 10 บาทเนี่ย บ่แม่นหมดมื้อติ
โอ้ หมดมื้อแล้วค่ะ
ปวดทั้งแอว ปวด
โอ้ย ครับ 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 อ่ะ ไปขายไสผลิตภัณฑ์เฮา
จ้า ลางเทื่อก็มีเนาะ
บางเทื่อก็มีคนมาสั่งจ้า
อ๋อ ครับ
ไทบ้าน
จั่งแม่ค้าที่เพิ่นขายนำตลาดแน่ นำหยังแน่เนี่ย
ครับ
ก็มาสั่งของเฮาแบบนี้
อ๋อ ครับ
เฮาก็ขายเป็นโลจ้า
ครับ แบบสำเร็จก็มีหมายถึงว่าแบบปรุงแล้วก็มี
ค่ะ มีค่ะ
แบบใส่เตยแล้วใส่หยังก็มีหรือว่าแบบนี้ก็มี
จ้า ค่ะ
ครับ ครับ
เฮาให้ไว้โลละ 80 บาท
โลจักบาท
80 บาท
โลอ่ะ ถ้าลูกค้าทั่วไปซื้อก็ 80 จ้า ถ้าสมาชิกในกลุ่มซื้อก็ขาย 60 บาทจ้า
อ๋อ ครับ ปาด โลหนึ่งมันอยู่บนถุงบักใหญ่ติ
นี่ค่ะ โลหนึ่ง
ถึงของโลนี่ ครึ่งโลนี่ นี่ยายเปียก
ครึ่งโล
ยายเปียกของยายเปียกก่อน
อันนี้
แต่เอามาเบิ่งดูครึ่งโลเอา
ครึ่งโลก่อน
เอามาเบิ่งดูครึ่งโลเท่าไหร่
หลายเติบอยู่เด้อค่ะ แต่ส่งออกหันโอ้
ส่งออกก็ได้หลายอยู่จ้ะ เพราะมันมีบักพร้าวมี
แม่นอยู่ดอกครับ
ข้าวนะ
ถุงนี่ครึ่งโล
แม่นค่ะ
ปาด กินได้สิหมด
อันนี้โลโก้โลโก้ให้เพิ่นไทย
เดี๋ยวมีฮอดโลโก้
จ้า
เนี่ยฮะ ครึ่งโลไอ้ 40 บาท
จ้า
โอ้ย จะมาหลายแท้
นี่โลหนึ่ง 80
กะละมังน้อยกว่านี้ค่ะ
ถ้าสมาชิกซื้อแฮง 60 บาทซ้ำ
ค่ะ
จ้า
กิโลละ 60 ครึ่งโลก็ 30
มาเฮ็ดงานพร้อม
โอ้ย
พร้อมนี่ล่ะ
ส่งไปให้ลูกอยู่นี่ส่ง
ก็ยังอันนี้ก็ยังมาเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ
ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆเนาะ
จ้าแม่
อย่างน้อยก็ได้สืบสานภูมิปัญญาเนาะ
ค่ะ อย่างน้อยก็มีหมู่มีพวก
ครับ ครับ ครับ
มาเว้ามากินข้าวกินน้ำนำกัน
ครับ ครับ ไอ้เรื่องรายได้ว่ากันทีหลัง
แม่นจ้า
แต่ว่ามันมีความสุขเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ เอ้า เผื่อพี่น้องสนใจ อยากสิมาซื้อ อยากได้ ติดต่อไส ติดต่อไส
ชุมชนโพธิ์ศรีค่ะ
ชุมชนโพธิ์ศรี
SML นี่เลยจ้า
ศาลา SML
มีเบอร์โทรบ่
มีค่ะ อยู่
ท่านไหนล่ะ เอาอ่านเบิ่งดู อ่านให้เบิ่งดูเบอร์โทรท่านมา ผู้ใด ผู้เดียวบ่เห็น
สั่งแบบส่งก็ได้ค่ะ
แต่ว่าบ่เห็นโรงงาน
บ่เห็นแล้วมันตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
เอาเบอร์โทรผู้ใดตาดีๆ อ่านให้เบิ่งนะ
ตาดีโอ้ย มึงรุ่นแม่เนี่ย
อันนี้เปียกละ 70 ปี
เดี๋ยวจะเข้า แม่เอาแว่นตา
เออ นั่นล่ะเอาแว่นตา
อ๋อ แว่นตาไป
นั่นล่ะ ใส่ตัวน้อยโพด ไผสิเราเห็น
064596
เบอร์ใดก็เอา แม่หันมาดู ศูนย์หยัง
อย่าเฝ้า 064596
5854
5854 แม่สายตายาวที่นี่
โอ้ เฮ็ดบัญ
เอาลองโทรเบิ่งอันไหนสิรับบ่อีหนึ่ง
ลอง เอาอีกเทื่อหนึ่ง 06 หยังก็
0645965854
เออ เอาครับ ลองโทรมาเบิ่งหาอยากได้เนาะครับเนาะ
ผู้ใดอยากได้
สนใจเลย
ครับ
ส่งก็มีนะคะ ส่งจะเอา
เออ เฮ็ดตัวหนังสือน้อยโพด เดี๋ยวบ่เห็น
คันอยากมาเบิ่งวิธีการผลิตก็มาได้เลยจ้า
เฮ็ดซุมื้อ
ซุมื้อจ้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ